Strong Pet System ตอนที่ สิบหก วิชาฝึกอสูรที่แสนแพง ลูกชายข้าไม่ได้ไปฆ่าลูกชายเจ้าทั้งนั้น ทั้งที่พวกเจ้าอ่ะเป็นผู้ครองเมือง แต่กลับไม่รู้ตัวอีกว่าถูกใช้เป็นเครื่องมือ สู้หลานกอดลูกชายคนเล็กอย่างแนบแน่น และมองไปที่หลี่ยี่พร้อมกับสายตาที่เย็นชา ข้าเห็นกับตาว่าลูกชายของเจ้าอ่ะกับซุนวูสังหารนายร้อยหลี่ หากข้าหนีช้ากว่านั้นล่ะข้าคงถูกสังหารเช่นกัน หลี่ยี่ชี้นิ้วไปที่สู้หลานและกล่าวอย่างโมโหนายท่าน พาเขามาที่นี่ ลูกน้องคนหนึ่งของเขาพาสตรีที่งดงามกับชายวัยกลางคนมา เชียลิงหลิงบอกข้าลู่หยางไปที่ใดหลี่ยี่มองไปที่สตรีนางนั้นและกล่าวถามเอาล่ะไม่มีประโยชน์ที่จะเถียงกันลู่หยางและซุนวูฆ่านายน้อยหลี่เฟิงบอกข้ามาลู่หยางอยู่ที่ใดหลี่ยี่ตัดบทเชียลิงหลิงและกล่าวอย่างเย็นชา เจ้ารู้หรือไม่ว่าเด็กน้อยคนนั้นไปที่ไหนถ้าเจ้าบอกมาข้าจะไว้ชีวิตเจ้ามิฉะนั้นข้าจะฆ่าเจ้า หลี่ซิ่ว หลี่ซิ่วคือพ่อของหลี่เฟิงนะครับผมซึ่งครั้งเนี้ยที่หลี่ยี่มาหาลู่หยางคือมากับหลี่ซิ่ว หลี่ซิ่วตัดหัวชาวเมืองคนหนึ่งเลือดพุ่งออกมาเป็นสายเลือดส่งผลให้เฉียหลิงหลิงถึงกับกลัว ข้าจะพูดข้าจะพูดแล้วเจ้านั่นไปที่แคว้นเซียงหยางพร้อมกับขบวนชาวบ้านเช้านี้ ไว้ชีวิตข้าด้วยข้าไม่เกี่ยวกับเจ้านั่นเฉียเฮิงพ่อของเฉียหลิงหลิงกลัวจนคุกเข่าลงและเขาขายลู่หยางออกอย่างไม่ลังเล ท่านพี่หลี่เป็นจริงอย่างที่พ่อข้าพูด ลู่หยางไปที่เซียงหยางได้โปรดปล่อยพวกข้าไปเถอะ เฉียหลิงหลิงกลัวจนหน้าซีดแม้นางจะเกลียดหลิงยี่มากจากเรื่องเมื่อก่อนแต่นางกลัวตายมากกว่า พวกเจ้าสู้หลานสีหน้าเปลี่ยนเธอมองไปที่พ่อลูกนั้นด้วยความโกรธ ก่อนหน้านี้ลู่หยางก่อเรื่องเพื่อช่วยเฉียหลิงหลิงนางไม่คาดว่าพวกมันทั้งสองจะทรยศและขายลูกชายของนาง จะไม่ให้นางโกรธได้อย่างไร เขาไปที่เชียงหยางเหรอฮะมีหนทางสู่สวรรค์แต่เขากลับไม่เลือกเดินนรกไม่มีประตูแต่เขากลับเลือกที่จะกระโจนเข้าไปเช่นนั้นข้าจะฆ่าเจ้าทั้งสองและทำให้เด็กนั้นสิ้นหวังฮ่าฮ่าฮ่า หลี่ซิ่วกล่าวด้วยใบหน้าชั่วร้ายการตายของลูกชายเขาส่งผลให้เขาถึงกับคลั่ง ท่านผู้ครองเมืองโปรดให้ข้าจัดการแทนเถอะ ข้าไม่ต้องการให้เลือดของสองคนนั้นแปดเปื้อนท่านหลี่ยี่เลียริมฝีปากตาเขาฉายแววความโหดเหี้ยมเขาต้องการตอบแทนความอัปยศอดสูที่เขาได้รับเป็นพันเท่า หลังจากตัดหัวคนใกล้ชิดของลู่หยางเขาคิดถึงสีหน้าที่ลู่หยางโกรธแค้นและสิ้นหวังหลี่ยี่รู้สึกพึงพอใจเหลือเกิน ฮ่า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 หลี่ยี่อดขำอย่างชั่วร้ายไม่ได้เขาเล็งดาบไปที่สู้หลานและลูกชายนาง ณ ตำหนักเมฆาม่วง ณ ลานแลกเปลี่ยนแคว้นเซียงหยาง มีหนังอสูร กรงเล็บอสูร เขี้ยวอสูร และวัตถุดิบอื่นๆ กระทั่งเม็ดยาจิตวิญญาณสำหรับวางขาย ธุรกิจส่วนใหญ่ของแคว้นเซียงหยางจะถูกควบคุมโดยตำหนักเมฆาม่วง ธุรกิจของตำหนักเมฆาม่วงนั้นขายดีมากในทุกวัน เหล่าคนที่เข้าออกล้วนแต่เป็นผู้ฝึกอสูร หรือลูกหลานของตระกูลที่มีเกียรติ ลู่หยางแยกตัวจากเหล่านักล่า เนื่องจากเขาไม่ต้องการซื้อหนังสัตว์หรือกรงเล็บอสูรอื่นๆ แต่เขาต้องการขายเท่านั้น สินค้าหนึ่งตะกร้าไม่ถือว่ามากสำหรับตำหนักเมฆาม่วง แต่ทว่ามันก็ยังเป็นที่น่าจับตามอง ทุกคนให้การต้อนรับเขาเป็นอย่างดี แม้ลู่หยางจะสวมเสื้อผ้าสกปรกก็ตาม น้องชาย จากการประเมินดูแล้ว สินค้าของเจ้ามีค่า หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ตำลึงเงิน งั้นข้าให้เจ้า สองพัน ตำลึงเงิน เจ้ามีปัญหาอันใดหรือไม่ ผู้ดูแลร้านวัยกลางคนยิ้มอย่างใจดี ผู้ดูแลร้าน หัวหน้าผู้ดูแล ผู้อาวุโสตำหนัก และเจ้าตำหนักจะรับแขกตามสถานะของลูกค้าและขนาดของธุรกิจ ความจริงแล้ว คนแต่งตัวสกปรกอย่างลู่หยาง ไม่ควรให้ผู้ดูแลหนุ่มมาต้อนรับด้วยตนเอง ทว่าลู่หยางขายสินค้าจำนวนมาก มันนับเป็นธุรกิจขนาดใหญ่ เขาจึงต้องมาด้วยตนเอง ไม่มีปัญหา ลู่หยางหัวเราะ แม้ตำหนักเมฆาม่วงจะควบคุมธุรกิจเกินครึ่งของแคว้น แต่ราคาก็ยังถือว่ายุติธรรม ไม่ทราบว่าผู้ดูแลร้านสามารถแลกเปลี่ยนเป็นแกนผลึกชั้นต้นร้อยแก่นให้ข้าได้หรือไม่ ลู่หยางถาม หืม แกนผลึกชั้นต้นหนึ่งร้อยแก่น มูลค่าของแก่นผลึกนั้นไม่ถือว่ามีค่ามากเทียบกับสัตว์อสูร มันเป็นแค่ผลึกพลังงาน บางทีมันไม่อาจเทียบได้กับอวัยวะอสูร มันใช้ได้แค่ให้เป็นอาหารแก่อสูร แน่นอน มันไม่ได้หมายความว่าแก่นผลึกนั้นไร้ค่า ประเด็นหลักอยู่ที่เหมืองผลึกของมนุษย์นั้นมีจำนวนมาก และไม่ได้ขาดแคลน เหมืองผลึกเหล่านี้ทำให้คุณค่าของแก่นผลึกไม่ได้มีค่าอย่างที่คาดคิด น้องชาย เป็นไปได้ไหมว่าหากข้าใช้ศิลาผลึกทดแทน แม้ตำหนักเมฆาม่วงของเราจะไม่ได้ขาดแคลนสิ่งใด แต่มันมีการค้าจำนวนน้อยที่ใช้แก่นผลึกแลกเปลี่ยน ยิ่งไปกว่านั้น อำนาจของข้ามีจำกัด มันค่อนข้างลำบากหากจะรวบรวมแก่นผลึกชั้นต้นหนึ่งร้อยแก่น ผู้ดูแลร้านกล่าวอย่างใจเย็น อ่า ศิลาผลึกอย่างเดียวก็ได้ ลู่หยางตะลึงไปชั่วขณะ จากนั้นเขาผงกหัว เขาไม่คาดว่าที่นี่แก่นผลึกจะหายาก ไม่ทราบว่า นายของเจ้าต้องการผลึกแบบใด ผู้ดูแลร้านกล่าวถาม จากการคาดการณ์ของเขา เด็กคนนี้น่าจะเป็นผู้ติดตามของผู้ฝึกอสูร ท่านช่วยบอกคุณสมบัติของแต่ละศิลาผลึกให้แก่ข้าได้หรือไม่ ลู่หยางตาลุกวาวเขาไม่ปฏิเสธคำพูดของผู้ดูแลร้าน แน่นอนไม่มีปัญหาพลังงานบนโลกนี้มีคุณสมบัติที่แตกต่างกันที่พบทั่วไปคือธาตุเหล็กไม้น้ำไฟดินและห้าธาตุได้แก่ลมแสงสว่างความมืดและอื่นๆดังนั้นไม่ว่าจะเป็นผลึกหรือแก่นผลึกของอสูรดุร้ายพวกมันจะมีธาตุที่แตกต่างกันรากฐานจิตวิญญาณของผู้ฝึกอสูรก็เช่นเดียวกัน ข้าจึงถามน้องชายว่าเจ้าต้องการศิลาผลึกชนิดใดผู้ดูแลร้านอธิบายพร้อมยิ้ม จากมุมมองของเขาผู้ฝึกอสูรคนนั้นไม่ได้สอนเรื่องทั่วไปให้แก่เด็กคนนี้เด็กคนนี้จึงถือโอกาสเพิ่มความรู้ให้กับตนเอง โอ้เป็นเช่นนี้เองเหรอ ลู่หยางเข้าใจในทันที ไม่แปลกที่แก่นอสูรของเขาจะมีสีที่แตกต่างกัน ก่อนหน้านี้ที่ซุนวูเคยบอกเขาเรื่องรากฐานจิตวิญญาณเขาไม่ได้พูดถึงคุณสมบัติของมันเขาไม่มีรากฐานจิตวิญญาณและเขาสามารถควบคุมอสูรไม่ว่าจะเป็นธาตุใดดังนั้นไม่ต้องสงสัยเลยว่าพยัคฆ์เพลิงสีชาดนั้นเป็นธาตุไฟ แต่เขาไม่รู้ธาตุของต้าเหยและสุนัขพันยักษ์ เช่นนั้นข้าจะแยกแยะธาตุของอสูรได้อย่างไรเหรอท่านผู้ดูแลลู่หยางถามต่ออสูรชั้นต้นสายเลือดธรรมดามิอาจบ่งบอกธาตุได้จากลักษณะภายนอกทว่าจะสามารถบ่งบอกได้ก็ต่อเมื่อใช้วิชาควบคุมอสูรมีเพียงแค่อสูรสายเลือดชั้นยอดเท่านั้นที่จะปลุกทักษะของเฉพาะตัวของตนเองและจึงสามารถปลดปล่อยพลังธาตุของตนเองได้หรืออสูรชั้นกลางที่สามารถใช้พลังธาตุได้นั้นเหล่านี้ก็ง่ายต่อการแยกแยะผู้ดูแลร้านกล่าวต่อ ขอบคุณท่านมากผู้ดูแลร้านข้าขอแลกศิลาผลึกชั้นต้นธาตุไฟร้อยหน่วย ลู่หยางผงกหัวขอบคุณ ผู้ดูแลร้านหนุ่มรับคำเขาออกคำสั่งเพียงไม่นานข้ารับใช้ก็มาถึงพร้อมถาดถาดหนึ่ง พวกนี้คือศิลาผลึกชั้นต้นไฟร้อยหน่วยแต่ละหน่วยมีราคาสิบตำลึงเงินรวมเป็นเงิน หนึ่งพัน ตำลึงเงิน และอีกส่วนหนึ่งนี่ก็คือเงินสดอีก หนึ่งพัน ตำลึงเงินที่เหลือจากการค้าขายเมื่อครู่เทียบเท่ากับหนึ่งร้อยตำลึงทองน้องชายเชิญเจ้านับ ผู้ดูแลร้านหนุ่มกล่าว ศิลาผลึกนั้นมีขนาดเท่ากับแก่นผลึกเพียงแต่มันแค่โปร่งใสกว่า ไม่จำเป็นต้องนับหรอกข้าเชื่อใจผู้ดูแลร้านและตำหนักเมฆาม่วงลู่หยางยิ้ม จากนั้น ลู่หยางได้วาดมือไปที่อากาศ ทันใดนั้นศิลาผลึกและเงินได้หายไปในอากาศ เอ๊ะน้องชายข้าขออภัยที่ข้าโง่เขลานักเมื่อครู่เห็นเช่นนี้ผู้ดูแลร้านหนุ่มถึงกับตาลุกวาวอุปกรณ์เก็บสิ่งของถือเป็นสิ่งที่ล้ำค่ามากผู้ฝึกอสูรไม่มีทางมอบของเช่นนี้ให้กับข้าทาสบริวารแน่ ดูเหมือนว่าเด็กหนุ่มตรงหน้าเขาคือผู้ฝึกอสูร ทว่าเขาไม่เข้าใจเหตุผลเลยว่าผู้ฝึกอสูรอย่างเด็กคนนี้จะไม่รู้เรื่องง่ายๆทั่วไปแบบนี้ แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องของคนอื่น เขาก็ไม่ควรถาม อ๋อจริงสิ ผู้ดูแลร้านที่ตำหนักเมคาม่วงนี้ ท่านขายวิชาควบคุมอสูรชั้นกลางใช่หรือไม่ ลู่หยางถาม แน่นอนครับ เรามีจนถึงวิชาควบคุมอสูรระดับชั้นสูงเชียวนะ น้องชายเจ้าอยากดูไหมล่ะ ผู้ดูแลร้านยิ้ม ลู่หยางผงกหัว จากนั้นผู้ดูแลร้านนำเข้าไปที่ชั้นสอง ซึ่งชั้นนี้จะมีแต่วิชาควบคุมอสูร วิชาควบคุมอสูรชั้นต้น สามดารา สามร้อยตำลึงทอง วิชาควบคุมชั้นต้น แปดดารา แปดร้อยตำลึงทอง วิชาที่แพงที่สุดมีถึงแปดดารา ราคานั้นทำให้ลู่หยางถึงกับตะลึง บ้าชิบนี่มันปล้นชัดๆ ลู่หยางส่ายหัว ด้วยระบบควบคุมอสูร เขาไม่ต้องการวิชาควบคุมอสูรชั้นต้นอีกต่อไป และเขาสามารถพัฒนาขั้นดาราได้ โดยการป้อนแกนผลึกชั้นเดียวกัน สิบ ผลึก ด้วยผลึกที่เขามีตอนนี้ เขาสามารถเพิ่มระดับไปจนถึง สิบ ดาราได้เลย วิชาควบคุมอสูรชั้นกลาง ห้า ดารา ห้าพัน ตำลึงทอง วิชาควบคุมอสูรชั้นกลาง สาม ดารา สามพัน ตำลึงทอง วิชาควบคุมอสูรชั้นกลาง หนึ่ง ดารา หนึ่งพัน ตำลึงทอง ราคาของวิชาควบคุมอสูรชั้นกลางนั้น สูงกว่าชั้นต้น สิบ เท่า ลู่หยางเกือบจะเป็นลม ราคาสูงสุดถึงกับ เจ็ดพัน ตำลึงทองเลย นั่นมันเทียบเท่ากับ เจ็ดหมื่น ตำลึงเงินเชียวนะ นี่มันไม่ใช่สิ่งที่ลู่หยางจะซื้อได้ อ๋อ ใช่สิ ผู้ดูแลร้าน ข้ามีวิชาควบคุมอสูรอยู่นี่ฉบับหนึ่ง ท่านต้องการซื้อมันไหม ลู่หยางหยิบวิชาควบคุมอสูรชั้นต้นขึ้นมา และยื่นให้กับผู้ดูแลร้าน มูลค่าของวิชาควบคุมอสูรชั้นต้นหนึ่งดาวอยู่ที่หนึ่งร้อยตำลึงทอง ตอนนี้วิชาเล่มนี้สามารถใช้งานได้อีกแปดส่วนในสิบส่วน ดังนั้นมันมีราคาแค่แปดสิบตำลึงทอง แต่ทว่ากฎของร้านเราในการรับซื้อของจะต้องซื้อราคาต่ำกว่าเดิมอีกสองส่วนในสิบส่วน ดังนั้นข้าให้เจ้าได้แค่หกสิบตำลึงทอง เขากล่าวด้วยรอยยิ้ม การใช้งานวิชาควบคุมอสูรในแต่ละครั้งมีจำนวนจำกัด และไม่สามารถใช้ได้ตลอดไป ทุกครั้งที่ใช้ข้อมูลภายในจะเริ่มลดลงทีละหนึ่งในสิบส่วน บ้าชิบนี่มันใจดำเกินไปแล้ว ลู่หยางอดกั้นที่จะด่าในใจไม่ได้ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Strong Pet System ตอนที่ สิบหก ขอบคุณครับ